สวัสดีครับนัทนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปนะครับช่วงเย็นๆในวันที่ 27 กันยายน 2566 นะครับ มาอัปเดตสินค้านะครับรถไถมือสองเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ใครสนใจนะครับ ร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ มีรถหลากหลายคันเลยครับ มีตู้แอร์เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ราคารถของเรานะครับ จะเริ่มต้นที่ราคา 110,000 บาทนะครับ 110,000 บาท แล้วก็จะมีรถเกี่ยวราคาเริ่มต้นที่ 120,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับรถคันไหนที่ขายได้นะครับ นัทก็จะไล่ราคาให้ฟังนะครับ มาคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นโลโวยูโรนะครับ TB นะครับ ตัวนี้เป็นรถขนาด 50 แรงม้าครับ รถสวยๆเลยครับ ตัวนี้ผมเพิ่งไปเอามานะครับ เพิ่งไปได้มาไปขับกลับมาเลยนะครับ จากบ้านเจ้าของประมาณ30 กิโลนะครับ ที่บ้านโคกเล้านะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ รถใช้งานมือเดียว รถแค่ปีเดียวด้วยนะครับ หน้าเล่มปี 65 ใครหารถตู้แอร์ไว้ใช้งานครับ ตัวใหญ่ๆครับ น้ำหนักตัวประมาณร่วมๆ3 ตัน 5ได้นะครับ ตัวนี้นะ 50 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับผาน 26 นิ้วนะครับ คันนี้ถือว่ารถสวยรถเดิมนะครับ ใช้งานน้อยครับ 1,400 ชั่วโมงนะครับ ยางสวยทั้ง 4 เส้น คันนี้จำเงินมา 400,000นะครับผ่อนค่าน้ำมันให้ 1,000 บาทนะครับ ก็เท่ากับว่าคันนี้อยู่ที่ 399,000 นะครับ สวยๆเลยครับ ไม่ต้องได้บิ้วใครหารถเกรด A นะครับ สภาพดีๆไว้ใช้งานนะครับ ตู้แอร์นะครับ ราคาไม่ถึงล้านนะครับเจ้าของบอกว่าซื้อตู้แอร์มาคันนี้ประมาณ 900,000 กว่าบาทนะครับนัดขายราคาแบบย่อมเยาเปิดถูกๆเลยรถสวยๆสภาพเหมือนรถใหม่มือหนึ่งนะครับคันนี้นัดปล่อยให้ที่ 399,000 บาทนะครับ มาชมกันอีกนะครับ 47 คันนี้ติดจองแล้วนะครับSP คันนี้ลูกค้าออกกู้ธกสนะครับ ส่วน 5018 นะครับ ตัวนี้ Limited Edition นะครับ รถสวยๆยางสวย 4 เส้นยางหน้าใหม่ 1 คู่นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานพรวนใหม่รถปี 60 นะครับ เช็คของเหลวใหม่ทั้งระบบครับ เก็บงานพร้อมใช้ครับ เป็นสี Limited Edition นะครับ ท่อซิ่งปลายได้นะครับ 1 ท่อนะครับ ราคา 480,000 บาทนะครับ คันนี้นะ 480,000 บาท เป็น L50 เรามาบิ้วเรามาปรับสภาพทำสีใหม่นะครับ มาคันที่ 2 ครับ งบน้อยนะครับ คันนี้ LC708 SP นะครับทำเป็นสี Limited Edition ขับสวยๆหล่อๆไม่เหมือนใครครับ คันนี้เป็นคันแรกนะครับที่ทำขึ้นมาสำหรับโฉม SP นะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ราคา 410,000 บาทครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม รถปี 58 ครับ ยางหน้าใหม่ 1 คู่ ยางหลังเดิม 95% นะครับ ยางหลัง 95% รถใช้งานก็ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับนะครับ คันนี้ 410,000 มาถัดมาครับ L4508 DI Limited Edition ครับ คันนี้ จาก 300,000 นะครับลดเหลือ 290,000 อุปกรณ์ด้านหน้าหางมือสองนะครับ ข้อสูตรเสาค้ำราคาเก็บสี Limited นะครับ ยางใหม่ๆทั้ง4เส้น นะครับ ราคา 290,000 มาอีกหนึ่งคันครับ L4018 Limited Edition ครับ อยู่สาขาสมเด็จมี1คันนะครับ ที่วังสามหมอมี1คัน นะครับ คันนี้ได้หางใหม่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 400,000 บาทนะครับ ส่วน 3608 คันนี้ครับ มาจองเมื่อเช้านะครับ FC จากทางอำเภอเขื่อนในนะครับ จังหวัด อุบลราชธานีครับ เข้ามาจองนะครับ นัดก็จัดเก็บทรงให้สวยๆครับ ขัดสีใหม่ๆเลยเงาๆนะครับ อันนี้เป็นรถ เดิมๆตามสภาพนะครับ ไม่ได้เก็บอะไรนะครับ ก็มีเจ้าของจับจองแล้วนะครับ เดี๋ยวนัดขออนุญาตนะครับ พาเพื่อนๆ FC ลงไปด้านล่างดูรถด้านล่างราคาถูกๆก่อนนะครับ ที่กำลังปรับสภาพ ตอนนี้เป็นช่วงเย็นครับโรตารี่ใครมารับเองนะครับ รับส่วนลด กลับนะครับ ตัวละ 3,000 นะครับ ส่วนเทรลเลอร์ก็ รับส่วนลดอีก 3,000 เหมือนกันนะครับ มารับกลับเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับ ท้องฟ้าเปิดนะครับ หลังจากพายุเข้านะครับ อันนี้ KRT 140 พัดครับของ FC ทางอำเภอศรีธาตุนะครับ ก็เก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จบในงบ 110,000 นะครับ เช็คใหม่ทำสีใหม่ของเหลวใหม่ทั้งระบบสายพานเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็สวยๆเลยครับ เดี๋ยวรอไฟตามาตัวนี้เปลี่ยนไฟหน้าให้ใหม่ด้วยนะครับ สติ๊กเกอร์ติดครบนะครับ อันนี้เอามาจากสาขาสมเด็จมาเก็บนะครับ มีอาการหางย้อนก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ คันนี้ไปศรีธาตุคันนี้ครับที่ผมบอกนะครับ ราคาอยู่ที่ 115,000 บาท นะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้ มีใบดันมีหางนะครับ มีใบดันมีหาง เช็คเก็บจุดรั่วซึมครับ คันนี้ก็ อาการของหางย้อนที่ลงในคลิป TikTok ก็คือ ซีลในตัวกระบอกมันรั่วครับ ก็ถอดมาเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ทีมช่างก็ทำงานนะครับทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ส่วนคันนี้เป็น M7040 ครับ รุ่นใหญ่เลยนะครับ คันนี้นัดจัดเปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับ จัดทรงใหม่ทำสีใหม่สวยๆเลยนะครับ ก็รอทีมช่างครับมาทำนะครับ วันนี้ทีมช่างออกงานนอกนะครับก็งานนอกก็รับทำนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 470,000 นะครับ อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลัง ตัวนี้เป็น M7040 นะครับ บิ้วใหม่เก็บงานใหม่ หน้าใบมีดนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกครับ เก็บยันหัวน็อตนะครับ ส่วนตัวนี้รถเกี่ยวก็บิ้วครับทำใหม่ตัวนี้ ฟูปากนะครับนี่ถอดเช็คทั้งหมดเลยนะครับ มาเช็คใหม่ทั้งหมด อ่ะฟูปากเลดคอเลดนะครับ เกลียวซิ่งนะครับเกลียวดันนะครับ แล้วก็ตัวนี้รถลูกค้าครับ เอามา เปลี่ยนออเกอร์นะครับ เป็นเกลียวดันนะครับ เป็นเกลียวดันทำเกลียวดันให้ส่วนตัวนี้34ตามสภาพติดจองนะครับ ไปที่จังหวัดสกลนครนะครับ ส่วนคันนี้ครับจะเป็น M9540 นะครับ 95 แรงม้านะครับเทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบ รถรุ่นใหญ่ครับ ก็ ใครติดตามคลิปนัดนะครับตัวนี้ไปซื้อมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ มาบิ้วมาเก็บงานใหม่พวกลูกหมากนะครับ ต่างๆพวกนี้นะครับ FC ทางฝั่งสปป.ลาวนัดก็ส่งนะครับเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับสีทำใหม่ ฝาบอดี้นะครับนะ รอทำสีใหม่ครับ เก็บงานสวยๆนะครับพวกหัวน็อตพวกอะไรเราเก็บให้ใหม่ทั้งหมด นะครับคันนี้ราคาก็ อยู่ที่ 650,000 ครับ 650,000 ยางใหม่4เส้นนะครับยางใหม่4เส้นราคา 650,000 ส่วน ตรงนู้นก็จะเป็น รถที่ติดจองแล้วนะฮะติดจองแล้วนะครับเตรียมส่งยันมาก็กลางๆเดือนหน้าครับ36ก็ลูกค้า รอลูกค้ากลับมาจากกรุงเทพครับแล้วก็จะมีมิตซูครับมิตซู FC จาก ประเทศฮ่องกงครับจองไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนะครับ นะครับพามาดูฝั่งตรงข้ามนะครับสำหรับ ฝั่งหน้าร้านที่พร้อมขายนะครับรถพร้อมขาย ก็จะมีหางตัดหญ้ามี ทำรุ่นนะครับหางตัดหญ้าเนี่ย 23,500 นะครับ ตามป้ายเลยนะครับอันนี้ขนาด1เมตรเรามารับกลับเองนะครับมาขนกลับเองเนี่ยนัดลดมีส่วนลดให้ตัวละ 3,000 เลย นะครับแล้วก็ พวกผานพวนต่างๆนะครับมีส่วนลดให้นะครับ ยกล่องอย่างนี้ก็มีส่วนลดตัวละ 1,000 ตัวละ 1,500 ครับหรือว่าผานขุดก็ลดไปเลยครับ 1,000 บาทนะครับมารับกลับเองจากป้ายนะครับราคาก็ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายค่ายให้เลือกนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาคลิปแบบประมาณอารมณ์แบบ ไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆนะครับรถก็หลากหลายรุ่นหลากหลายคัน นะครับ เอาแถว2ก่อนแล้วกันนะครับ แถว2ก่อน รถไถตู้แอร์ครับ ตัวนี้ L3608 พร้อมหางตัดหญ้านะครับตัวนี้หางตัดหญ้าใหม่ของ NASA นะครับราคาก็อยู่ที่ 285,000 บาทนะครับโอ้ราคานี้คุ้มๆนะครับ มีแอร์ให้พร้อมนั่งตัดหญ้าทำงานในห้องแอร์ สบายๆครับ นะครับรถสตาร์ทติดปกตินะครับรถใช้งานได้ปกติเลย ก็ภายในห้องโดยสารเราไม่ได้เก็บให้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราลอกออกทำสีใหม่ นะครับต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทครับ ระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับเย็นฉ่ำเลยนะครับสำหรับคันนี้ ราคา 285,000 บาทนะครับ สวยๆเครื่องเกียร์ดีนะครับเล่มทะเบียนพร้อม ใครสนใจ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ 0918611191 นะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้จะเป็น รถตักนะครับ L4018DT รถปี 661 ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับ ระบบพร้อมใช้ครับพร้อมใช้เลยนะครับ มากับอุปกรณ์ชุดตักชิ้นเดียวนะครับคันนี้ รถสวยสีเดิม คันนี้ราคา 379,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้เป็น L2808 ครับ ผมใส่เป็นหางตัดหญ้าครับเผื่อ FC ทางใต้ อยากได้ไปไว้ใช้ตัดหญ้าครับ28แรงม้า เป็นรถ3สูบ2เพลา4 wheel ครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยรถสวยสีเดิมครับ ตัวนี้ประวัติรถเดิมคือ คนแก่ใช้นะครับ สีเลี่ยมๆเลยนะครับเขาก็มีเอาสีมาป้ายตามคันล่างบ้างนะครับลูกหมาก ลูกปืนล้อนี่แน่นเลยนะตัวนี้นะครับ ลูกหมากใหม่ทั้งสองด้วยนะครับลูกค้าเดิมเปลี่ยนมาตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วหางตัดหญ้าใหม่ นะครับราคาอยู่ที่ 190,000 บาทนะครับ 190,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับเอาจริงต่อรองได้นะครับ 185,000 ก็ปล่อยแล้วนะครับคันนี้ อีกคันนะครับ คันนี้เป็นเจ้ายันม่า39แรงม้านะครับ3สูบครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ 240,000 รถเช็คใหม่นะคันนี้นะครับบิ้วใหม่ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ เก็บงานแล้วเรียบร้อยครับสำหรับคนงบน้อยนะครับตอนเปิดขายที่แรกก็ ราคา 275 ครับตอนนี้ รถไถมือสองใครซื้อได้ช่วงนี้นะครับราคาค่อนข้างถูกนะครับเพราะว่าราคาร่วงลงมาเยอะเลย นะครับแต่ก่อนเปิด 275 ครับขายง่ายมากนะครับตอนนี้ 240,000 ครับวันนี้ขายแค่ 240,000 คันนี้อีกหนึ่งคันครับ4708นะครับใครชอบรถสีเดิมนะครับเป็นตัว SP ด้วยนะครับมาพร้อมกับผานตัวนี้นะครับผานมีแค่4ใบ นะครับ ท้ายสวย สีเดิมนะครับคันนี้ เล่มทะเบียนชุดโอนครบปี58นะครับแป๊บดูนะครับพวกแป๊บไฮดรอลิกยางหน้าผมจัดให้ใหม่1คู่ นะครับ ยางหลังประมาณ 80% คันนี้ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมรถเกี่ยวก่อนนะครับมาดู ในด้านของรถเกี่ยวกันบ้างนะครับนั้นมีทั้งหมด4คันนะครับ ก็คันแรกเป็นเจ้า DC 60นะครับรุ่นรองกระสอบ ตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับรถเกี่ยวก็อยู่ที่ราคา 120,000 บาท รถถือว่าสวยนะครับแท็กดีนะครับ อุปกรณ์ถือว่าครบนะครับตัวนี้ถ้ามองดูสภาพก็ ประมาณ 80% ขึ้นนะครับรถ 80% ขึ้น พวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับถือว่าพร้อมใช้ ปากเลดคอเลดด้วยนะครับรถเดิมนะครับเสาคอไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ 120,000นะครับคันนี้ ส่วนคันนี้ DC 68นะครับเป็นรถอุ้ม ถังอุ้มประมาณ850กิโลกรัม นะครับรถสวย รถเดิมครับ ตัวนี้ได้มาจากวังสามหมอนี่นะครับรถ คนแก่ใช้ครับไปไม่ไหวนะครับอายุเยอะแล้วครับท่านอายุเยอะแล้วนะครับ ก็เลยอยากขายออกนะครับนะก็ไปรับช่วงต่อมา คันนี้ราคา 230,000 บาท เล่มทะเบียนพร้อมนะครับสองคันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับคันนั้นไม่มีตัวนี้ปี54นะครับเป็น DC 68G นะครับ ขยับขึ้นมา ก็จะเป็นรถรุ่นรองกระสอบ ตัวนี้เป็นเกลียวดันนะครับออเกอร์เลด เป็นรถรองกระสอบครับตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมปี58แท็กสวยสองข้างครับ รถถือว่าพร้อมเกี่ยวนะครับสภาพ พร้อมขายได้เลย ตัวนี้เอาไป 270,000นะครับ ส่วนรถอุ้มคันนี้นะครับ แค่ถังอุ้มก็คุ้มแล้วครับถังอุ้มอะไรต่างๆนะครับแท็กสวยสองข้างด้วย นะครับมีเล่มทะเบียนด้วยนะครับคันนี้นัดขายแบบราคาเบาๆ290,000 บาท นะครับราคานี้ถือว่า คุ้มนะครับเอาไป ใช้งานนะครับเกี่ยวบ้างซ่อมบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับสำหรับราคานี้รถถือว่าสวยพร้อมใช้เลยนะครับสำหรับ DC 70 รถปี58นะครับ อ่ะนะครับประเภทเครื่องสีข้าวติดท้ายรถไถครับตัวนี้ของจัมโบ้ ตู้5ฟุตนะครับ ใส่ผมได้มากับรถไถ M70 ครับรถไถผมขายไปแล้วนะครับ ตัวนี้35,000นะครับ35,000แล้วก็เทรลเลอร์มือสองนะครับตัวนี้อยู่ที่30,000นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานี หรือโทรได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรเบอร์สำรองเบอร์เจนะครับที่ 0633130447 มาดูรถแมคโครครับ แมคโครคันนี้นะครับนัดใช้งานอยู่ปกตินะครับ ก็อยากขายออกแล้วครับหา คนดูแลต่อรับช่วงต่อนะครับคันนี้มีเล่มพร้อมนะครับรถปี57 250,000นะครับขายแบบราคาแบบ โยนทิ้งเลย 250,000ถือว่าคุ้มนะ 91-3X นะครับรถแมคโครนะครับอันนี้จะเป็นพวก ผานพวกอุปกรณ์มือสองหางตัดหญ้า ต่างๆนะครับมีครบเลยนะครับใครสนใจก็สามารถมาดูได้ นะครับเดี๋ยวไปดูรถ แถวหน้ากันบ้างนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นงานทำเทรลเลอร์ครับทำกระบะอเนกประสงค์ครับตอนนี้ก็ เป็นอู่พ่อตาครับพ่อตาเป็นคนมาทำให้นะครับ ผานยกล่องครับ เดินมาดูกันต่อครับ ตัวนี้24แรงม้านะครับรุ่น B2420 เป็นรถเล็กครับสำหรับใครที่เอาไปทำงานสวน งานไร่งานเข้าร่องนะครับหรือไปตัดหญ้านะครับ ตัวนี้เหมาะเลยนะครับสีเดิมนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่แล้วนะครับแล้วก็ พวกลูกหมากต่างๆตรวจเช็คจุดรั่วซึมตรวจเช็คนะครับแล้วก็เบาะหุ้มใหม่ครับ รถสวยสีเดิมนะครับไม่ได้ทำสีนะครับราคาก็ คันนี้อยู่ที่ 175,000 บาทนะครับ ขยับขึ้นมาครับ แรงม้าเยอะหน่อยนะครับตัวนี้เป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยเกียร์ shuttle เข้าข้างพวงมาลัยนะครับเสาหลังคาเหลี่ยมครับ L3208 SP รุ่นนี้หายาก นะครับ อุปกรณ์ได้ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับราคาคุ้มนะครับ 270,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ รถสวยสีเดิมนะครับเก็บแค่สีคันล่างสีใบมีดให้นะครับ รถไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ2ชิ้น นะครับคันนี้จะเป็น เจ้ายันมา39แรงม้าครับ ตัวนี้จัดโปรอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังเหมือนกันนะครับ รถปีใหม่นะครับ ราคาคุ้มนะครับ ราคานี้นะครับ รถปีใหม่ด้วยนะครับ ออกผ่านธกสก็ได้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ รถไม่เกิน 7 ปีนะครับ คันนี้เป็น L3608 ครับ ตัวนี้เป็นคันโค้งนะครับ ยางสวย ยาง 85% นะครับ หน้าหลัง ยางเต็มทั้ง 4 เส้น คันนี้ 2 ชิ้นนะครับ ด้านหน้าผาน ราคาอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า L3608 คันล่างนะครับ เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ เก็บงานพร้อมใช้ครับ สายไฮดรอลิกแป๊บไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่นะครับ ฝาเฟรมบอดี้นะครับ เก็บงานทำสีใหม่ แผ่นหลังคาใหม่กระจกใหม่ คันนี้ราคาอยู่ที่ 285,000 บาท เรามาซื้อหน้าขายนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 300,000 เลยนะครับ วันนี้จัดโปรส่วนลดนะครับ เหลือ 285,000 คันนี้ L4018 ครับ รถรุ่นใหม่กันบ้างนะครับ สีเดิมสภาพสวยนะครับ เอาไปราคาเบาๆคุ้มๆครับ 360,000 นะครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นด้านหน้าผานพวน เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ขายแบบยนต์เล่มนะครับ คันนี้ก็สวยๆสีเดิมๆนะครับ รถไล่นะครับ อันนี้เป็นรถติดมือครับ ผมปรับลดราคาลงเหลือ 340,000 นั่นไม่มีหางนะคันนี้นะครับ ไม่มีหาง ถ้าจะเอาหางใหม่ด้วยก็อยู่ที่บวกผานใหม่อีก 35,000 นะครับสวยๆเลย L4018 คันนี้เป็นอิเซกิครับ NT 540 Turbo ยังอยู่นะฮะคันนี้ ยางหน้าใหม่ 1 คู่เช็คของเหลวใหม่แล้วนะครับ แล้วก็พวกลูกหมากซีลนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่แถมท่อซิ่งนะครับ ถอดท่อพักเทอร์โบหวานๆครับ อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็โรตารี่นะครับ ราคาอยู่ที่ 260,000 บาท มาเจ้า 4708 ครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ รถ 2,000 กว่าชั่วโมงครับ ลูกหมากของเหลวนะครับ สีไฟตาไฟท้าย สติกเกอร์นะครับ แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้ราคาก็อยู่ที่ 389,000 บาทนะครับ L5018 ครับ ตัว DT นะครับ วันนี้ปรับลดราคาเหลือแค่ 410,000 นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ 1 คู่ รถสีเดิมสภาพสวยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ รถปี 60 เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ส่วนเจ้า M5000 คันนี้ติดจองแล้วนะครับ FC จากทางอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาจองไว้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับช่องรถไถมือสองณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ วันนี้ก็มาในคลิปของวันที่ 27 กันยายน 2566 เป็นช่วงเย็นนะครับ ใครสนใจนะครับ รถที่ร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ